สวัสดีครับร้าน ido4idea สาขาลาดพร้าวนะครับวันนี้เราจะมาสกรีน DTF A3 นะครับซึ่งก่อนอื่นเราต้องปริ้น DTF ออกมานะครับกลับด้านซ้ายไปขวาให้เรียบร้อยปุ๊บ ก็อยู่บนแผ่นฟิล์มเรียบร้อยแล้วเราก็มายึดตามตำแหน่งที่เราต้องการเลยนะครับตรงนี้ หลังจากที่เรายึดตำแหน่งกับเสื้อเข้มของเราเรียบร้อยเรายึดด้วยเทปกันความร้อนนะครับวันนี้เราใช้เครื่อง A3 Jumbo นะครับตัวนี้ใช้อุณหภูมิอยู่ที่350นะครับเวลาอยู่ที่30วินาที เราก็กั้นด้วยตัว กระดาษเทฟลอนหรือว่าเป็นกระดาษมันก็ได้นะครับ แล้วก็ยื่นเข้าไป เสร็จแล้วเราก็ปิด แล้วเราก็ ทับ กด ปุ่มจับเวลาเวลาเดินถอยหลัง เวลาเรียบร้อยแล้วนะครับเรากดปุ่มหยุดเวลา ปุ๊บ เรารอให้ชิ้นงานให้มันเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานกัน ครับเมื่อทิ้งไว้ให้เย็นแล้วเราก็ลองลอกแผ่นฟิล์มดูนะครับสีก็จะติดกับเสื้อเรา ค่อยๆลอกนะครับไม่ต้องรีบ หลังจากที่เราลอกแล้วนะครับเราก็จะมารีดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้ ตัวสีติดทนนานกับเสื้อเรานะครับครั้งนี้นะครับใช้เวลาแค่10วินาทีเท่านั้น เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ ชิ้นงานสวยๆนะครับบนเสื้อเข้มของเราเป็นงาน DTF ครับ แต่แดนไอ้ยะ สวยงามมากเลยใช่ไหมครับถ้าเกิดชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับร้านเราด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ